สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสุขกายสบายใจ พบมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับรายการสุขกายสบายใจทางสถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ และ เอ็ม ซี ยู ที วี เสียงอาจจะแปรเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับช่วงนี้อากาศหนาวครับหน้าหนาวนี่ก็ดูแลสุขภาพแต่ก็ไม่ได้เป็นหวัดนะครับแต่ว่า ก็เสียงก็เปลี่ยนไปนะครับดูแลสุขภาพนะครับท่านผู้ชมครับคิดว่าปีใหม่ที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมก็คงไปเที่ยวไปตรงนั้นตรงนี้ไปพบเหตุการณ์ต่างๆนะครับ รายการสุขกายสบายใจเรายังคุยกันเรื่องอาหาร แล้วก็ที่มีพิษที่มีสารปนเปื้อน นะครับที่ผ่านมานี่เราจะ ได้สดับข่าวของการที่เขาใช้ฟอร์มาลีน ในการทำลูกชิ้น แล้วก็เรื่องปลาแดดเดียว นะครับทั้งหมดเนี่ยครับอันตรายต่อตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ อันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ผู้ที่มาจะมาร่วมสนทนาก็คือหมอขวัญครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ฟังทุกคนด้วยค่ะ
ครับก็ปีใหม่นี่ก็ ยังหนาวเนาะ
ค่ะ
หนาวช่วงหน้าหนาวของปีใหม่
ก็ นานๆจะหนาวทีนะคะอาจารย์
ผมนี่ผมนี่หนึ่งไม่ถูกกับความหนาวอาจารย์ครับคุณหมอครับเพราะว่า
ค่ะ
เราอาจจะไม่ ไม่คุ้นเคย อาอากาศดีๆอย่างเงี้ยเนาะนะครับถ้าหนาวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะจะลำบากเพราะฉะนั้นผมจะไปอยู่ที่อังกฤษไม่ได้
ค่ะ บางคนบาง <laughs>
เพราะว่าผมเห็นหิมะลงไม่ไปไม่ได้ ผมไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ก็เลยก็เลยไม่ไม่ไปอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> อยู่แต่นอกเมืองก็พอแล้วค่ะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ได้ไปอยู่แล้วครับ อยู่นอกเมืองก็ เพราะว่าไม่ไหวครับเพราะว่าสุขภาพครับพอดีเมื่อก่อนเนี่ยผมไปที่คุนหมิง นะครับ บอกเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับไปเจออากาศหนาวที่คุนหมิงโอ้โหนอนเป็นไข้ทั้งวันหลายวันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
หนาวมากเลยคือที่คุนหมิงเพราะฉะนั้นอากาศหนาวนี่เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันเนาะ
ต้องดูแลสุขภาพค่ะอาจารย์
ครับคุณหมอก็ไม่เป็นอะไรเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ ก็ดูแลตัวเองค่ะอาจารย์
ครับ
อากาศหนาวแล้วก็พยายามหาความอบอุ่นให้ร่างกายเนาะ
ครับครับ
ค่ะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะอาจารย์
ผมไปไม่ได้ไปไหนเลยครับมีแต่ใส่ทำบุญใส่บาตรนะ
ค่ะ อ๋อ เที่ยวทำบุญตามวัดต่างๆค่ะ
ทำบุญ นะครับตามวัดต่างๆแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าหนึ่งเรากลัวคนเยอะ
ค่ะ
นะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่างโควิดเนี่ยก็ไม่ใช่หายนะ
ยังค่ะอาจารย์
มันยังกลับมาอยู่นะครับยิ่ง
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากบ้านที่เชียงรายค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ไปร่วมทำบุญกันน้องชายก็
ครับ
ติดโควิดเหมือนกัน
ครับครับ
ค่ะที่เคยคุยให้อาจารย์ฟังอะค่ะ
ครับ
คือติดโควิดแล้วก็อาการหนัก
ครับ
แล้วปรากฏว่าเชื้อลงปอด
ครับ
ค่ะก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู
โอ้
โควิดนะคะอาจารย์ใส่เครื่องช่วยหายใจ
อ๋อ
ตั้งเกือบสองอาทิตย์
โอ้โหหนักนะ
ค่ะ หนักค่ะ
ใครบอกว่ามันไม่ไม่ร้ายแรงมันก็ร้ายแรงนะ
ค่ะ ก็ในบางคนที่มีภูมิต้านทาน ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ร่างกายแข็งแรงก็อาจจะความรุนแรงก็อาจจะไม่เยอะ
ครับ อืม
แต่ในบางคนที่สุขภาพไม่ค่อยจะดีอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความรุนแรงเยอะกว่าคนอื่น
ครับ
ค่ะอย่างน้องชายที่ ที่ป่วย ก็ปรากฏว่า ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็อยู่ ไอ ซี ยู โควิดแล้วก็ผลสุดท้ายก็คือดูแล ทางการแพทย์เนาะก็
ครับ
ดูแลจนสุขภาพดีขึ้น
อืม
พอหายป่วยก็ เลยพามาบวช
เราตอนนี้บวชแล้ว
<laughs> พามาบวชที่บ้านค่ะอาจารย์บวชบวชเอ่อเขาเรียกว่าบวชแก้บน
อืมครับ
<laughs> เพราะทางบ้าน พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเขาก็บนขอให้หายเถอะอย่างเงี้ยค่ะก็คือทางการแพทย์แล้วก็ดูแล
ขอให้หายด้วย เราจะให้เขาบวช
เต็มที่นะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ดูแลใจด้วย
ดูแลร่างกายดูแลจิตใจกัน
ครับ
ค่ะในส่วนของผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็บนในตามวิถีของคน พื้นบ้านเราอะนะคะอาจารย์
ครับครับ
ทีนี้พอเขาหายป่วยก็เลยพามาบวช
อืม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะอาจารย์กลับมาทำงานได้
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องกายกับใจเนี่ยมันของคู่กันนะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เขาก็คงสบายใจขึ้น
ค่ะ
ได้ได้อาศัยรูปเงาพระพุทธศาสนา
ค่ะใช่
ได้ห่มผ้าผ้าจีวรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระอรหันต์นะครับก็คงสบายใจขึ้นคุณคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ก็คงสบายใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าโอ้ได้เห็น
ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติก็ทำงาน
ครับ
แก้บนเสร็จเรียบร้อยก็บวชอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
<laughs> แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติทำงานค่ะ
ทำงาน ทีนี้เรื่องเรื่องสุขภาพเนี่ยก็สำคัญนะนะครับเราก็จะคุยกันง่ายๆนะเรื่องสุขภาพเนี่ยครับผมเองเนี่ยออกกำลังกายทุกวันไม่เคยขาดเลยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แล้วก็ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับก็เราก็ยังนึกว่าเราคงมีบุญได้ถวายห้องน้ำ ได้ถวายยา รักษาโรค ครับได้ทำบุญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับก็เลยว่าคงเป็นบุญ นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็
ค่ะ
อย่าลืมทำบุญนะครับทำบุญกันเยอะๆตามตามตามโอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะตามโอกาส
ไม่ใช่ว่าตามโอกาสนะครับทำบุญตามโอกาสโอ้เขาทำบุญตรงนั้นครับโดยเฉพาะทำห้องน้ำเนี่ยนะครับเวชกุดีนี่นะนะครับ
ค่ะ
ก็ไปร่วมทำบุญกับเขาแล้ว
แต่ของตัวเองนี่เข้าเข้าโรงพยาบาลมาตลอดค่ะอาจารย์
ครับ พออยู่ที่นั่น
<laughs> เพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่คุณหมอสุขภาพดีคุณหมอครับแต่ปลายปีเนี่ยมันมีข่าวที่สำคัญก็คือว่ามีบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง เขาใช้ฟอร์มาลีน ในการ ในการทำกับ ลูกชิ้นน่ะ นะครับผสมกับลูกชิ้นหรือเอาฟอร์มาลีนไปไปแช่ลูกเอาเอาลูกชิ้นไปแช่ฟอร์มาลีน
หมู ในกลุ่มของพวกหมูใช่ไหมคะค่ะเป็นอาหาร
พวกหมู เอาไปแช่ในฟอร์มาลีนนี่
จะถือจะจะเรียกว่าเป็นบริษัทก็ไม่ถูกนะคะอาจารย์เพราะว่า ที่ข่าวที่ ผ่านมาเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาเนาะ
ครับ
ก็จะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการบุกจับ
อืม
โรงงาน เป็นโรงงานเถื่อนนะคะอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโรงงาน
อืม อ๋อ
หรือว่าเป็นบริษัทเนาะค่ะ ก็เป็น โรงงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ การ
ผลิตลูกชิ้น
การผลิตหมู
อ๋อ
เป็นหมูสำหรับอาหารอาหารประเภทหมูลูกชิ้นหรือว่าพวกไส้กรอกอะไรพวกนี้ค่ะ
อาหารหมูทุกชนิด อ๋อ
ก็จะมีเอ่อเขาจะทำ สำหรับ ขายส่งให้กับร้านค้าที่นำไปทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับครับ
หมูกระทะหมูปิ้งหมูย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับครับ
ค่ะอันนี้คือคือข่าวที่ได้ยินได้ฟังมาในช่วง ก่อนปีใหม่
ครับ
เนาะ ค่ะก็
เขาเขามาขายเขาส่งมาขายเชียงใหม่ไหม
เห็น เห็นแล้วก็ตกใจนะคะอาจารย์
เขาส่งมาขายเชียงใหม่ไหม
ก็คงจะไปหลายจังหวัดอะค่ะเพราะว่า
โรงงานใหญ่เนอะ
โรงงานใหญ่แล้วก็ที่จับได้ก็เห็นว่ามีจับได้ตั้งประมาณ
อ๋อ
สองหมื่นห้าพัน กิโล
แล้วเขาไม่ใช่เฉพาะจากตรงนี้นะเขาทำกันมานานนะ
เขาคงจะทำมานานเนาะแต่ว่า
ครับ
ทางการเพิ่งจะรับรู้แล้วก็เข้าไปตรวจค้นแล้วก็ไปบุกจับ
อืม เมื่อผมว่าการค้าขายต้องมีคุณธรรมเนาะ
มัน มันใช้ อาหารที่คนเรา ต้องกินเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอาวุธในการทำร้ายผู้คนเนาะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ เพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ เราควรจะให้ความสนใจ
ครับครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเข้าไป มันก็จะทำให้เราเป็น ในสิ่งที่เรากินเข้าไปถ้าเรากินในสิ่งที่ดีมันก็จะได้สุขภาพที่ดีเนาะแต่ถ้าเรากินในสิ่งที่
ครับ อืมครับ
เอ่อมันทำลายสุขภาพ อันตรายมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
อาจจะในระยะยาวหรืออาจจะใน ระยะสั้นๆถ้าสมมติว่าเรากินเข้าไปในปริมาณที่เยอะๆมันก็เกิดผลเสีย
ครับครับ สะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะคือคือไม่คิดอะว่าคนจะทำได้เนาะอาจารย์
ครับ อืมครับ
ค่ะ คือ
ก็
ถ้าพูดถึงฟอร์มาลีนนี่มันเป็น สารอันตรายเนาะที่เขาห้ามใช้ในการ
อ่าฮะ อาหารทุกชนิด
นำมาใช่ค่ะคือจริงๆแล้วอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังก็คือเป็นเรื่องของ น้ำยาสำหรับใช้ดองศพ
อืมครับ
เนาะใช้ดองของที่จะป้องกันไม่ให้มันมีการบูดเน่าหรือว่าของเสียอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคนนำมาใช้ในการ
เกี่ยวข้องกับอาหาร
ปรุงอาหารป้องกันไม่ให้มีการ เน่าแล้วก็การสูญเสีย
โอ้โห นี่เอาไปแช่เลยเนาะเอาเนื้อหมูเอาหมูไปแช่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่คือไม่ใช่
ผมมันก็ในเนื้อหมูมันก็เต็มไปด้วยเชื้อเต็มไป
ค่ะคือมันมีทั้งที่เห็นในข่าวก็คือมีทั้งเนื้อหมูทั้งเครื่องใน
โอ้โห
เนาะแล้วก็อาจจะเป็นสัตว์ เนื้อสัตว์อื่นๆอย่างเช่นไก่
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีอาหารทะเล
อืม
ที่เขา ใช้ สารพวกนี้ในการแช่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการบูดเน่าของอาหารพวกนี้เนาะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ เคยเข้าไปอบรมตอนนั้นนานมากแล้วค่ะอาจารย์ตอนที่ตัวเองยังทำงานอยู่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราไปมีการประชุมวิชาการในระดับภาคต่างๆของภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน
ครับครับ
ก็จะมี นักวิชาการ เนาะที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
อืม
ทะเล
ครับ
เขาบอกว่าบางที่เนี่ยคือ เขาทำให้เราได้คิดนะคะอาจารย์ว่าการที่เอ่อเขาได้อาหารได้พวกสัตว์ทะเลสัตว์น้ำทะเลเนี่ยกว่าเขาจะหาได้แล้วก็นำขึ้นมาบนบกเนี่ยมันใช้เวลานานใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เขาก็แช่
ทีนี้ ทีนี้การที่จะใช้น้ำแข็งเนี่ย ลงลงเข้าเก็บเข้าไว้ในเรือเพื่อที่จะเอาไป แช่อาหารเนี่ย ถ้าเราคิดไปเนี่ยนานๆเข้าน้ำแข็งมันก็ต้องละลายใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่า
ครับครับ
มันก็จะต้อง
เพราะเขาอยู่ในทะเลเนี่ยเป็นเป็นเดือนนะ
มันนานเป็นเดือนเขาบอกบางทีคือเขาก็อาจจะต้องใช้ฟอร์มาลีน
โอ
อันนี้ก็เลยทำให้เราคิดว่าอ๋อ
้
คือบางทีมันก็มีความเสี่ยงตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ของการนำ
ปลายทางเนี่ยนะ
ใช่ต้นต้นทางของการ
ปลายต้นทางปลายทางกลางทางมาหมดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
พวกเราปลายทางนี่ก็ถือ
<laughs> มันก็สะสมมาเยอะเนาะอาจารย์ค่ะแต่เขาอาจจะมีวิธีการ
ค่ะ
อย่างอื่นก็ได้เนาะแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเฝ้าระวังเป็นเรื่องของตัวเราเอง
ค่ะครับ แต่ทีนี้ เมื่อเมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราจะระวังตัวยังไงอ่ะ
ค่ะก็สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือ อย่างอย่างแรกก็คือฉุกใจซะก่อน
อืมครับ
ฉุกใจคิดซะก่อนว่าเอ๊ะอาหารที่เราจะนำมาปรุงหรือว่านำมารับประทานเนี่ยมันอาจเนาะมันอาจจะมีสารปนเปื้อน
ครับ
ประเภทต่างๆติดมาก็ได้
สสมมุติว่าเขาเขาแช่ฟอร์มาลีนมาเนี่ย แล้วก็ไปผ่านความร้อนมันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ยังอยู่
บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมคะคือ
อ๋อถ้าผ่านความร้อนจะจะโอเคไหม
ก็ มันก็ยังมีโอเคไหมไม่ไม่อะค่ะอาจารย์ก็คือมันถูกอ่า
อ๋อ มันอยู่ในฝั่งในเนื้อไง
มันอยู่ใช่ค่ะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะนำมารับประทานเนี่ยอันหนึ่งฉุกใจคิดซะก่อน
ครับ
ว่าน่าจะมีสารพิษอยู่หรือเปล่า
ครับ
อันที่สองคือพอเราฉุกใจพอเราคิดได้แล้วเราก็ต้อง คือยังไงยังไงก็จะต้องรับประทานจะต้องกิน
ครับ
ของ ที่เรานำมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องนำมาทำความสะอาด ล้างแช่เนาะให้ มันลดสารเคมีออกให้เยอะที่สุด นะคะอาจารย์ไม่ใช่พอมาถึงก็นำมาปรุงเลยอันตรายมากค่ะ
อืม วิธีวิธีลดเนี่ยก็ไปไป
ก็ต้องเอานำมาแช่นำมาล้างค่ะ
ไปแช่ มาล้าง
ค่ะมันก็จะมีสาร สารที่เขาใช้ในการแช่หรือว่าการล้างนะมันไม่ใช่เฉพาะ
อ๋อครับ ด่างหรือไงเป็นพวกด่าง
หมูอย่างเดียวนะคะอาจารย์คืออาหารทะเลรวมทั้งพืชผักต่างๆอย่างผักเนี่ย
ครับ ครับ
ถามว่า เอ่อเขาใช้ไหม บางที่เขาใช้
ครับ
นะคะเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้มีการ ทำให้มันสดอะค่ะอาจารย์
อืมครับ
ค่ะถ้าสมมติว่าพ่นซะหน่อยอย่างเงี้ยผสมน้ำพ่นซะหน่อย
ครับ
ผักมันก็จะสดอยู่ได้นานของมันก็จะไม่เสีย
อืม ครับ
แล้วคนพ่อค้าแม่ค้าถ้าของเสียมันก็ขาดทุนใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นนะเขาก็ต้องพยายามรักษาให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้วิธีการในการเก็บรักษาพวกนั้นคือบางทีเขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้เนาะแต่เราฉุกใจไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะว่ามันอาจจะมีอย่างเงี้ยค่ะเนาะพอนี้ถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเเราจะทานอาหารประเภทนี้เข้าไปนะเราก็ต้องนำมาแช่นำมาล้าง
อืมครับ
ค่ะการแช่เนี่ยเขาก็จะมีสารที่จะใช้แช่
ครับมีสารอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีหลายตัวค่ะอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเราแช่เราล้างด้วยน้ำธรรมดาเขาก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำที่ไหลเนาะน้ำที่ไหลในการล้างผักล้างอ
ครับ อ๋อ
ของที่เราจะนำมา รับประทาน เนาะอย่างเช่นเปิดน้ำก๊อกแล้วก็ให้มันไหล
ให้มันไหล
ล้างให้สะอาดมันก็จะได้ล้างสารพิษไปในระดับหนึ่งแต่คงไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ครับ
นะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามาอีกขั้นหนึ่งคืออาจจะใช้เกลือ
อืม
นะคะเกลือก็ได้เนาะถ้าเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แช่เกลือแช่เกลือ
แช่เกลือนะคะ นำมาแช่แล้วก็ ตั้งทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ล้างออกอันนี้ก็ใช้ได้
อืม ครับ
แต่ปริมาณมันไม่เยอะแต่ที่จะแนะนำก็คือใช้บางคนเขาอาจจะใช้ด่างทับทิมค่ะ
อืม
ใช้ด่างทับทิมก็ได้นะคะ
ครับ
มันก็จะสามารถเพราะว่าความเป็นด่างใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะสามารถลดปริมาณของสารพิษเหล่านี้ลงได้
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้ผลดีก็คือ ผงฟู
อืม
ชาวบ้านชาวบ้านเรียกว่าเบกกิ้งโซดา
รู้จักเนอะ ครับครับ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น เป็นเกลือคลอไรด์เนาะ
อืมครับครับ
ค่ะโซเดียมคลอไรด์นะคะตัวนี้เขาจะใช้แช่
อืม
นะคะใช้ประมาณประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วก็ล้างออกอันนี้จะล้างสารเคมีสารพิษได้ประมาณแปดสิบกว่าถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมครับครับ
ค่ะซึ่งในการล้างก็จะต้องล้างให้ถูกต้องในการแช่ก็ต้องแช่ให้ถูกต้องอย่างเช่นผักที่เป็นหัวเราก็ต้องนำมาแกะแกะซะก่อนอย่างเช่น
ครับครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นกะหล่ำหรือผักกาดปลีเนาะหัวผักกาดขาวที่เป็นกลีบกลีบกลีบซ้อนๆกัน
อืม
เราก็ต้องนำมาแกะ แยกออกเป็นใบเป็นใบ แล้วก็ล้างแล้วก็แช่แล้วก็ล้าง
อืม อืม
ค่ะไม่ใช่ว่าเอาแช่ไปทั้งหัวมันนะมันก็ซึมเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่เอาสารพิษที่มันซ่อนอยู่ข้างในออกได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมัน ครับ ครับก็นี่ก็ยัง ก็ยังค่อยยังชั่วแล้ว
ค่ะก็ยังดีเนาะค่ะอย่างเช่นปลาหมึกหรือว่าอาหารประเภทเนื้อสัตว์
ครับก็ยังดีนะ
เนาะก็นำมาล้างมาแช่ซะก่อนแต่บางทีถ้าเกิดเขาบอกว่าอันนี้เขาหมักมาแล้ว พร้อมที่จะปรุงแล้ว
ครับ
อันนั้นเนี่ยอันตราย
ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปแช่เอาไปล้างรสชาติมันก็ จะเจือจางไปเนาะมันก็จะไม่อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้คนจะต้องรับประทานแบบนั้นเข้าไป
อืมเพราะฉะนั้นดูแลด้วยการแช่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ค่อยมาปรุง
และ ใช่ค่ะคือทางที่ดีอย่างพวกเนื้อสัตว์อย่างหมูกระทะอย่างเงี้ย แนะนำก็คือถ้าเราจะทานหมูกระทะเราก็ซื้อหมู ตามห้างหรือว่าตามตลาด ค่ะเราจะเลือกเอาประเภทไหนก็ได้เป็นหมูเนื้อแดงเป็นหมูสามชั้นหรือว่าเป็น สัน เนาะหมูสันนอกสันในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาหั่นหมักเองทำเองอันนี้จะปลอดภัยกว่า
อืม ครับครับ
กว่าดีกว่าที่เราไปซื้อที่เขาปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้เป็นหมูกระทะนะอย่างเงี้ย
อืมครับ ถ้ามาจากห้างเนี่ยก็เชื่อได้ว่าถ้ามาทำเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอย่างที่เราเราเราคุยกัน
ก็ ค่ะถ้าสมมติว่าเราทำเองเนี่ยมันจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเราเรารู้
ครับ ครับ
ว่าเราควรจะใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราซื้อเข้ามาคือครึ่งหนึ่งเราก็
ครับ ไก่ก็ฆ่าเอง
<laughs> ก็ต้องทำใจว่าเออในเมื่อเราอ่า ยินดีที่จะทานแบบนี้แล้วเนี่ยอันตรายมันก็อาจจะมีได้
เออครับ เพราะฉะนั้นก็เรานี่เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ไปล้างมาแล้วแล้วก็จะมีเรื่องคุยเรื่องตัวนี้ต่อในคราวต่อไปนะครับดูแลสุขภาพผ่านอาหารนะครับนอกจากนอกจากจะออกกำลังกายแล้วเรื่องอาหารการกินก็เรากินเข้าไปเนี่ยมันมันไปลงลงท้องเราอะมันก็กระจายไปทั่วทั่วสุขนั้น
ค่ะ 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 พอเข้าสู่ร่างกายของเราเข้าไปในระบบย่อยอาหารซึ่งเราได้คุยกันแล้วเนาะค่ะ
ครับมันไปหมดเลยมันไปหมดเลย
ค่ะ
ครับ
มันก็จะถูกย่อยถูกดูดซึมเข้าไปสู่ทุกส่วนของร่างกาย
ครับครับ เราก็จะคุยกันต่อนะมาคุณหมอทิ้งบอกทิ้งเรื่องราวเรื่อง
ค่ะ
ปลาแดดเดียวอันนี้มันน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเราคุยเรื่องปลาแดดเดียวนะครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องราวกับสุขภาพเกี่ยวกับการทานอาหารครับก็ได้รับความรู้เรื่องราวเหล่านี้อย่างดีนะครับจากคุณหมอขวัญที่มาให้ความรู้เรื่องการการผลิตอาหารนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเกี่ยวกับท้องเกี่ยวกับอาหารนี่เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับคราวหน้าเราก็จะมานั่งคุยกันเรื่องใกล้ตัวนะครับสุขภาพใกล้ตัวเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับขอนำรายการสุขกายสบายใจจากท่านผู้ชมไปก่อนผมกิรินทร์
ค่ะ
หินคงธรรมสวัสดีครับ